เอาไข่งูตัวนี้กัน ว่าจะได้ไข่เป็ด บ่ได้กินซ้ำมัน
โอ้ ว่าหันเรียกเอาไข่เป็ดบ่
เรียกเอาไข่เป็ด
มันพันได้ไข่งู
ไข่งู
ไข่งูตัวนี้บ่
งูตัวนี้
<laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังนั่งบริกรรมคาถาพี่น้องครับ เพื่อสิให้คนมาซื้อของ ก็เลยนั่งเอาไข่เป็ด เอาไปมาเพิ่นได้ไข่งู
หาแนวใหม่มากินนะ โอ้ย ขนมตัวนี้ ล็อกกระแดกนะ กินกันนะ แซ่บเลย
พี่น้องครับ คลิปนี้ เขาเอิ้นว่าคลิปไร้สาระ หรือเว้าอีกอย่างหนึ่งก็คือ คลิปหูขี้ <laughs>